เอาจริงๆไปนั่งกดอยู่
มึงเจอกูแน่อุ้ยสโก๊กดักอุ้ยอุ้ยสโก๊กดักไอ้เหี้ยคนละตี้กัน อ๋อสโก๊กดักมันจะยิงอีกตี้นึงได้มึงเจอกูแน่สโก๊กดัก กูจะอ้อมประเทศแบบ
เออตัวจริง
กูจะวิ่งอ้อมประเทศแบบไกลให้ไกลที่สุดอะมึงจะได้รู้ว่า เหนืออ้อมยังมีอ้อมกูบอกเลย อยู่ในบ้านใช่ไหมสโก๊กดัก เจอกัน เอ้ยเอ้ยกูยอมแล้วไอ้เหี้ยมึงมีตาเทพแน่เลย มึงจะรู้ว่ากูอ้อมขัดอุ้ยตาเทพมันมีตาเทพลูก มันมีตาเทพมันวาร์ปได้
ลูกด้วยเดี๋ยวมีส่งลูกใคร
ไว้ ตึงนักเหรอสโก๊กดัก
อืม
สโก๊กดักตึงนักเหรอนี่ระดับเทพอู้ยากูหมดด้วยเฮีย สโก๊กดักเป็นไงล่ะแป๊กแก้แค้นให้แล้วลูก3ตัวตายหมดตี แป๊ะ แก้แค้นให้แล้วมันตุยหมดแล้วลูกกระเป๋าเองอยู่กับพี่แล้ว เดี๋ยวเมื่อคืน เป็นไงล่ะ ขนาดไม่มียานะเนี่ยบอกเลยต่อให้มหาเทพชัดๆเออมีตัวอีกไหมเนี่ยกูหลอน กูเริ่มหลอนแล้วลูก
อย่างผมหลอนแล้วครับเมื่อกี้
เริ่มหลอนแล้วลูกเอ้ย มันหลอนไอตัวแรกที่พี่หยงยิงได้นะสติลเลยนะแปะเองอยากได้อะไรเดี๋ยวไปถวายให้เดี๋ยวไปเทรดของเลยตาหน้า เอาไปให้หมดคลังเลยลูกนะคะ เองอยากได้อะไร
อุ้ยหมดเลยหยอกหยอก
อยากได้สกู๊ปดาร์กอะไรเอาไปให้หมดเลยลูกเอ้ย เอากระสุนกระสุนไหมพร้อมเทรด
ขาว
มาโอ้ของมันน้อยจังวะแปะ มันไม่แทบจะไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะ
อืม
ไอตัวนั้นน่าจะอิ่มน่าจะเยอะไอตัวแรกที่พี่หยงยิงอ่ะน่าจะคนละตี้กันเพราะมันตุยเลย เดี๋ยวไปเก็บ
อุ้มละดู อุ้มละดู
ไอแปะพี่หยง stream อยู่มึงร้องเพลงอะไรอู้ของ โอ้ ของเสงเคงมากโกโลโกโสมาก โอ้มันโกโลโกโสอะลูกของ กลับแล้วเดี๋ยวลูกแป๊ะรอนาน เมื่อกี้พี่หยงตึงไหม
อะไร